สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่า ช่องสูตรหวย 59 มื้อนี้ก็จะมาในแนวทางเลขวิ่งบนล่างอีกเช่นเคยเนาะ ก่อนหน้านี้ก็ลงให้เป็นเลขบน เลขวิ่งบนล่างแค่สองตัว แต่อันนี้ก็จะเป็นสามตัวเนาะ สถิติก็ทั้งหมด 7 งวด ก็เข้ามาทั้งหมด 7 งวด สำหรับสูตรนี้ก็อยากจะแนะนำ เพราะว่า 7 งวดดูลักษณะแล้วก็คือเข้าบนมาทั้งหมด 7 งวด แล้วก็มีเข้าล่างอยู่ที่ 3 งวด แนะนำให้ซื้อที่เลขบนเนาะ หรือว่าถ้าจะซื้อก็ให้เน้นไปที่บนเนาะ เพราะว่าก็มีโอกาสที่จะเข้าบนอีก แต่ก็เข้ามาทั้งหมด 7 งวดแล้ว ก็มาลุ้นกันว่างวดนี้จะเป็นงวดที่ 8 หรือเปล่า สูตรเนาะ ก่อนจะพาพี่น้องไปเฮ็ดไปทำกะมาเบิ่งคำเตือนของทางช่องเนาะ คำเตือนของทางช่องก็จะมีอยู่ว่า ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับสูตรนี้เนาะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเลขวิ่งบนล่างสามตัวเนาะ ก็จะเอาหลักหน่วยบนบวกกับหลักสิบล่างเนาะพี่น้อง ได้ ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 1 แล้วก็นับไปอีก นับลดแต้มไปอีกสองตัว ก็จะเป็นเลขเด่นทั้งหมดสามตัวเนาะ เดี๋ยวเฮามาพามาเริ่มเฮ็ดกันเลย งวดนี้ 3 บวก 9 ได้ 12 2 ลบ 1 ก็ได้ 1 นับลงไปอีก 1 ก็จะเป็น 0 สรุปว่า 2 ก็ไปเข้าที่เลขบน เลข 0 ก็ไปเข้าที่เลขล่าง ก็เข้าไปเป็นงวดที่ 1 บนล่าง ต่อไป 2 บวก 0 ก็ได้ 2 ลบไปอีก 1 แต้ม ได้ 1 ลดไปอีก 1 แต้ม ได้ 0 2 ก็เข้าไปที่เลขบน 0 ก็เข้าไปที่เลขล่าง ก็เข้าไปอีกเป็นงวดที่ 2 บนล่าง ต่อไป2บวก3ได้5ลดไป1แต้มได้4ลดไป1แต้มได้3ผลรางวัล5ก็ไปเข้าที่เลขบน ก็ เข้าที่บนอย่างเดียวล่างก็ไม่เข้า ต่อไป5บวก1เท่ากับ6ลดไป1แต้มเป็น5 5ลดไปอีก1แต้มก็เป็น4 5เข้าที่หลักร้อยบน6เข้าที่หลัก10ล่าง ก็เข้าไปอีกเป็นงวดที่4บน แล้วก็ล่าง ต่อไป0บวก6ก็ได้6ลดไปอีก1แต้มเป็น5 5ลดอีก1แต้มเป็น4เลข5แล้วก็เลข4ก็เข้าไปที่ตำแหน่งบน ล่างก็ไม่เข้าเพราะออก1 1ต่อไป3บวก1ก็ได้4ลด3 4ลดไป1แต้มก็เป็น3 3ลดไป1แต้มก็เป็น2เลข2ก็เข้าไปในตำแหน่งหลักหน่วยบน ก็เข้าบนอีก เป็นงวดที่6รู้สึกว่าสูตรนี้จะเข้า เลขบน ดี กว่าเลขล่าง ต่อไป2บวก6ได้8 8ลด1แต้มเป็น7 7ลด1แต้มเป็น6เลข8แล้วก็เลข7ก็เข้าไปที่ บน เลขล่างก็ไม่เข้า สรุปว่า สูตรนี้ก็เข้าไปที่เลขบนทั้งหมด7งวด แล้วก็เลขล่าง เข้าไป3งวด ถ้าจะ ให้ซื้อก็ เน้นไปในแนวทางเลขบนเนาะ อาจจะเป็นวิ่งบน อาจจะอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็ได้ ต่อไป16กันยา8บวก9ได้17 7ลบ1เป็น6 6ลบ1เป็น5สรุปว่า16กันยา66ก็ เด่นอยู่ที่เลข7เลข6เลข5 ก็นี่ อันนี้ก็จะเป็นเลขที่ทำไว้แล้ว เลข 7 เลข 6 เลข 5 นี่ ถ้าจะดูแบบนี้ นี่ สถิติทั้งหมด ทำมาทั้งหมด 7 งวด 7 งวดก็เข้าบนทั้งหมด 7 งวด ล่างก็เข้าอยู่ที่ 3 งวด ถ้าเลขสูตร ถ้าสูตรก็จะเป็นหลักหน่วยบนบวกหลัก 10 ล่างเนาะ แล้วก็ลดไป 2 แต้ม ทั้งหมดจะเป็นเลขเด่น 3 ตัว ก็จะเป็นเลขวิ่งบนล่างเนาะ เน้นก็เน้นไปที่เลขบน สำหรับพี่น้องที่ไม่ได้สนใจเรื่องสูตรเนาะ สนใจเรื่องตัวเลขหรือผลลัพธ์ที่ได้ก็สามารถแคปเอาไปได้เลย นี่ วิ่งบนล่าง สูตรนี้ก็ให้เน้นไปที่เลขบนเนาะ เลข 7 เลข 6 เลข 5 16 กันยายนนี้ 2566 ตรงกับสูตร ตรงกับเลขใครบ้างก็สามารถเอาไปประกบจับคู่กันซื้อได้เลยเนาะ นี่สำหรับเลขวิ่งบนล่างสูตรที่ 2 สูตร 2 นี่ อ่ะ สุดท้ายนี้แล้วเนาะ ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดี รวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ